สวัสดีครับ เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับงานเมื่อคืนนี้ครับ ที่อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเกือบบ่ได้เล่นพี่น้อง ครับ ช่วงหัวค่ำนั่น ตอนเย็นเนาะ ทั้งฝนทั้งลมครับ เทลงมากะ แต่ว่าบ่โดนดอก แต่ว่าลมแฮงครับพี่น้องเนาะ ช่วงน้องอิ๋งกำลังเดินทางอยู่นั่น ฝนตกนำทางตลอดครับ น้องอิ๋งว่าจนได้ท่องคาถาคายอ้อละ <laughs> เพราะว่าย้านบ่ได้เล่นนะ คือย่านเอฟซีพ่อ เอฟซีแม่ เอฟซีทางชัยภูมินั่นผิดหวังเนาะ เพิ่นตั้งตารอคอยมาโดนแล้วพี่น้องเนาะ งานนี้ก็เป็นงานผ้าป่าสามัคคีครับ ของทางโรงเรียนไตรมิตรวิทยา ซึ่งก็เพิ่นก็ โอ้ ถือว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นก็จัดงานได้ดีครับเนาะ เพิ่นขายบัตรแข็งงานนี้ ถือว่าเก็บเงินได้เป็นล้านพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลีครับ สำหรับงานเมื่อคืนนี้ครับ ซึ่งบรรยากาศในงานพี่น้อง ผมจะให้พี่น้องชมเนาะ โอ้ ถือว่าคึกคักครับ ตั้งแต่กลางวันเลยพี่น้อง พี่น้องเอฟซีทางชัยภูมินั่นไปปูสาดตั้งแต่ 10 โมงเช้า <laughs> ตั้งแต่ไอ้รถหมอลำบ่ทันได้ไปฮอดพี่น้องเอ้ย สะออนเพิ่นคักนะ สะออนแฮง พี่น้องทางชัยภูมิครับเนาะ มีแต่เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟซีหลาน้อยนะ ผู้ใดมาก็ถามหาแต่น้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> ปูสาดตั้งแต่อากาศร้อนก็ร้อนเลยพี่น้อง แต่ว่าพากันไปแย่งปูสาดไป ย้านบ่ได้นั่งหน้านะ สุดยอดครับเนาะ ซึ่งน้องอิ๋งก็หลังจากที่น้องอิ๋งเดินทางไปถึงสนามเนาะ น้องอิ๋งก็ได้ไปเอาเสื้อมาขายนำพร้อมครับ ทักทายเอฟซี ไปถ่ายรูปกับเอฟซี แจกลายเซ็นพร้อมเนาะ หลังจากนั้นน้องก็ไปขายตั๋วให้กับเจ้าภาพครับ ที่หน้าห้องขายตั๋วเนาะ เอฟซีแฟนคลับเพิ่นก็ไปซื้อตั๋ว โอ้ คนหลายคักพี่น้อง เอฟซีแฟนคลับทางชัยภูมินี่ ถือว่าเพิ่นมักม่วนแฮงนะ คึกคักเลยบรรยากาศเนาะ แล้วก็มีผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่ามาจับมืออีหลาน้อย แล้วก็สิให้อีหลาน้อยเอามือจับหัวไปพี่น้อง <laughs> อีหลาน้อยว่า โอ้ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดแบบนั้น ไอ้คุณแม่ ว่าซั่นว่า เพราะว่าอีหลาน้อยเฮาก็เนาะ น้องถือนะ น้องถือผู้หลักผู้ใหญ่ น้องอายุน้อยนะ น้องจะไปเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ น้องบอกเลยว่าจับมือได้ แต่ว่าน้องจะไปเฮ็ดแบบนั้นครับเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น น้องก็ฮู้จักความแหมพี่น้อง มีความแฮงครับ เพราะว่าบางคนเนาะ เอฟซีเพิ่นก็เชื่อเนาะ เชื่อว่าให้อีหล่าจับหัว มันสิเฮงๆ ปังๆ หรือว่าอยู่ดีมีแฮงนะพี่น้อง ขอโชคขอลาภนำอีหล่าแหม แต่ว่าอีหล่าก็เข้าใจอยู่เด้ อีหล่าน้อยน่ะ แต่ว่าน้องก็บ่เฮ็ดแบบนั้นครับ ให้จับมือ แล้วก็ให้ซื่อๆ ซี้นะ แต่ว่านางสิไปจับหัวผู้หลักผู้ใหญ่ น้องนางบ่เฮ็ดเด็ดขาดนะ ลางเทื่ออยู่บ้านนางเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่มาหา แล้วก็มาก้มกราบอีหล่าน้อยแหม อีหล่าน้อยต้องฟ้าวแล่นเข้าไปพยุงขึ้น บ่ให้เฮ็ดแบบนั้นเนาะ เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่ว่า คือเวลาเว้าถึงอุ๋งอิ๋งหรือใส่คาถาอุ๋งอิ๋งนี่รู้สึกว่ามันหายทุกข์หายโศกแหมพี่น้อง เพิ่นเชื่อจั่งซั้นแหมเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดนะ สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่เด้ บางคนนี่ก็เห็นบ่ บางคนก็เข้าห้องผ่าตัดหรือว่า แล้วก็ใช้คาถาอุ๋งอิ๋งนะ ให้ซอยจั่งซี้ ก็ดีขึ้นเนาะ หรือบางคนอยากได้โชคได้ลาภก็ท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง ถืกหวยเสย <laughs> ซึ่งตัวนี้มันก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ ความเชื่อของแต่ละคน แล้วก็โชคลาภวาสนาของแต่ละคนคือกันครับ ในวงที่เพิ่นก็ บางคนก็ได้โชคได้ลาภนำอีหล่า บางคนก็บ่ได้ อันนี้มันขึ้นอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะพี่น้องเนาะ ซึ่งเมื่อคืนนี้ถือว่าบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีเนาะ หลังจากที่ฝนตกตอนหัวค่ำเนาะ มานี่ก็ หลังจากนั้นฝนก็ท้องฟ้าเปิดครับ เปิดแล้วก็เล่นแบบสบายเลย บ่มีฝนมารบกวนเลยพี่น้องเนาะ อากาศก็ถือว่าดีครับ เพิ่นมาพรมน้ำมนต์นะ <laughs> เทวดาเพิ่นมาพรมน้ำมนต์ให้ เพราะว่าอากาศมันร้อนแฮงครับ เมื่อคืนนี้เนาะ ซึ่งอีหล่าน้อยเฮาก็ ช่วงอีหล่าน้อยเฮาออกมาโชว์นั่นก็ โอ้ คนเต็มหน้าเวทีอาญะคือเก่าพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นติปมือ เป็นมาลัย เอฟซีแฟนคลับนั่น โอ้ อีหล่าน้อยมันเก็บบ่ไหวเลย ติปมือนั่นก็จนเบิดคิวซื่อๆ พี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดอีหลีครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานี่ก็ถือว่าแบบนางถือว่าวาสนาดีแฮงนะ อีหล่าน้อยเฮา ไปหม่องใดก็มีแต่คนฮักคนหอม คนเพิ่นสะออน เพิ่นฮักนะ มีแต่ของฝากของต้อนเต็มอาญะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นของกินของใช้เนาะ บางคนก็ซื้อ เอาเสื้อมาฝาก เอาของ โอ้ ของเยอะแยะมากมายพี่น้อง พี่น้องทางชัยภูมินี่ พี่สังเกตอีกอย่างหนึ่ง พี่น้องทางชัยภูมินี่เพิ่นมักม่วนอีหลีพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่จน โอ้ ช่วงเต้ยลาเนี่ยก็ยังหลายอยู่เด้ คนก็ยังอาญะคือเก่าเนาะ ป๊าดติโธ่ เบิ่งในช่องพ่อกรรชัยนะ คนยังเต้นหน้าเวทีขนาดแกล้งเอาเด้ เต็มคือเก่าพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นฟ้อนเต็มหน้าเวทีเลย สุดยอดอีหลีมื้อคืนนี้ครับ แล้วก็ถือว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนั่นเพิ่นก็ โอ้ บ่ผิดหวังพี่น้องเนาะ จัดงานผ้าป่าปีนี้ถือว่าได้กำไร จ้างสาวน้อยไปถือว่าบ่ขาดทุนแน่นอน คนอาญะ ซึ่งที่สังเกตอย่างหนึ่งที่ผ่านมาหลายๆ งานเนาะ ถือว่าเจ้าภาพนี่ถือว่า โอ้ สุดยอดอีหลีครับ ถือว่าเพิ่น คือดีใจนำเจ้าภาพนะ ถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่ายัง น้องอุ๋งอิ๋งนี่ยังขายได้ตลอดครับ เพราะว่าเนาะ ตราบใดที่ยังมีน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นี่คือ FC น้องสามารถที่จะดึงเอา FC เข้ามาเบิ่ง น้องอุ๋งอิ๋งนี่คือเหมือนกับเป็นแม่แรงดึงดูดให้ FC เข้ามาชมงานไหมพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับเนาะ บ่ว่าได้ไปเล่นหม่องใดนี่คนอาญะเลย ซึ่งมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยก็เพิ่นก็สิเดินทางไปเล่นที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ทางโคราชก็เตรียมพบกับน้องอุ๋งอิ๋ง พบกับทีมงานสาวน้อยได้เลยครับผม รับรองว่างานนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ซึ่งคาดว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็สิไปเดินทางไปตระเวนคือเก่าละเนาะ ตอนนี้น้องก็เดินทางไปที่ศรีสะเกษครับ ไปพักผ่อนที่บ้านก่อนเนาะ หลังจากนั้นน้องค่อยสิเดินทางไปโคราชครับ ไปพบกับ FC แฟนคลับตอนหัวค่ำคือเก่าล่ะครับ น้องก็สิไปแจกลายเซ็นคือเก่านะ คือน้องได้ปฏิบัติมานะครับเนาะ คือน้องได้เฮ็ดมาซุมื้อ เพราะว่าช่วงหลังๆ มานี่น้องสิไปแต่หัวค่ำแล้วก็ไปแจกลายเซ็น ไปขายตั๋วให้พลอย ไปขายตั๋วซอยเจ้าภาพไปพี่น้อง ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากๆ ครับเนาะ เพราะว่าเฮ็ดให้ FC แฟนคลับเข้าถึงได้ง่ายนะ เข้าไปถ่ายรูป ไปขอลายเซ็น ไปจับมืออีหล่าน้อยเฮา รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นะ เอา มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ก็ขอบพระคุณ FC แฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ สวัสดีครับ